มาโอเคสวัสดีครับนี่อยู่กับ Dayzxc ก็เป็นคน Roblox เนี่ยมีชื่อว่า one hundred Player Sledding นะ หรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็คือผู้เล่นหนึ่งร้อยคนเอ่อลื่นลื่นตกลื่นลื่นไถลหิมะ คือกูไม่รู้กูแปลถูกหรือเปล่า แต่มันแปลว่าเอ่อการเล่นเลื่อนหิมะ บางนั้นกูก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามันอธิบายว่าพยายามที่จะถึงจุดจบกับการที่จะกับการสร้างเออเขาเรียกว่าอะไรที่ที่ลากหิมะสกีก็ไม่เชิงมันคืออะไรที่มันเรียกว่าอะไรที่ลากหิมะใช่ไหมที่เลื่อนหิมะกูไม่รู้อ่ะเออนั่นแหละนะครับ แล้วก็เกมนี้มันไม่ง่ายนะ แต่ว่าโชคดีละนะ เล่นกับเพื่อนคุณแล้วก็เห็นว่าใครได้เอ่อเอ่อเอ่อคำนี้เดี๋ยวกูแปลให้โอเคไปนะครับไม่มีอะไรมากนะ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบห้า กูอยากจะเล่น map ที่มันแบบว่าไม่ใช่แนวสงครามคือ map แนวสงครามแม่งโผล่มาใน feed นี่กูเยอะมากอ่ะมึงดูไว้เนี่ย map แต่ละอันคืออ๋อนี่มันคือที่กูเคยเล่นนะเออแต่ว่าเนี่ย map แต่ละอันที่โผล่มาให้กูมันเป็น map ที่เอ่อเล่นอะไรไม่ก็ได้แต่กูอยากเปิดปีใหม่ด้วยอะไรที่มันสดใสนะครับ ไม่มีการฆ่าล้างอะไรนะไปไปไปเล่นกันเลยนะครับผมโอเคเอาไงดีเอ้ยเดี๋ยวต้องไปที่ไอ้นะ slash slash มันแปลว่าไอ้นะรางเลื่อนใช่ไหมผมไม่รู้ว่าผมขอแปลกันนะเลื่อนก็น่าจะเป็นแบบที่เลื่อนมั้งไม่รู้กูพูดถูกหรือเปล่าช่างแม่งเลยกันเอ่ออันไหนคือของผมวะเอ่ออันนี้คือของกูนี่อ๋อโอเคโอเคดูแล้วต้องมาเลือกโมเดลการลากอ่าเอาแบบไหนดีเอาแบบนี้ด้วยกันนะครับคลาสสิกนะโอเคซึ่งเออเวลาอีกครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงก็เฮียแล้วเอออีกผมวางไว้ตรงบริเวณนี้ด้วยกันนะครับจะได้ใกล้พวกไอ้ dang it bro อ่ะตรงนี้นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ไปตรงนี้เว้ยอ่าแล้วก็ทำการเรียกว่าขนไม้ขนปูนมานะครับผมอ่าประมาณนี้เว้ยโอเคจากนั้นนะครับก็ทำการกด E เพื่อทำการเอ่อเอาของพวกนี้ไปใส่นะครับผมอ่าซึ่งเวลาอีกสี่สิบวินะครับน่าจะไม่ทันแล้วไอ้ประกอบได้ถึงแค่สิบเปอร์เซ็นต์เองไงท่านผู้ชมเออไป however นะครับก็ค่อยๆต่อกันไปนะครับผมอ่ะอันนี้ของกูเพื่อนอันนี้ของกูอาแต่ขอบคุณที่เติมให้ขอบคุณมากเพื่อนขอบคุณมากขอบคุณมากแล้วมึงมาเติมให้กูทำไมเนี่ยอ๋อกูรู้แล้วมันเล่นกับเพื่อนแล้วมันต้องหา partner ซึ่งมันเป็น partner กูขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่เป็น partner กูนะทำให้กูนั้นไม่โดดเดี่ยวต่อไปรักนะเพื่อน
Two seconds later.
มาพร้อมไปก่อนที่ประตูจะปิดนะครับผมเอาเออโอเคโอ้ยมันเพิ่มความเร็วขึ้นมันเพิ่มความเร็วขึ้นท่านผู้ชมอุ้ยสนุกนะสนุกนะโอเคไปไปเอ้ยเย้เย้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมกูตกท่านผู้ชมท่านผู้ชม ไอสัตว์เปิดมาโอเคโอเคมันมัน flip มันมันทุยมัน flip ให้กูอยู่นะมัน flip ให้กูอยู่ โอเคเออเชียร์กูต้องหลบก่อนขี้ใช่ไหมเนี่ยไป โอ้เชียร์แล้วมันชะลอผมท่านผู้ชม เฮ้ยกูจะโดนตรงนี้บีบไหมเนี่ยโอเคไม่โดนไม่โดนนะไม่โดนไม่โดน ไปไปกันเลยนะครับแม่คนอื่นกูควรจะเอาห่วงยางอันอื่นไอ้เขาเรียกว่าที่ที่ถลายอะช่างแม่งเลยกันแต่คนกูควรจะเอา ไอ้นี่อะมาให้ดีกว่านี้เว้ยอันนี้แม่งแบบโคตร basic เลยไอ้เหี้ย basic เกินแม่งกากเกินประเด็นนะโอ้ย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 ท่านผู้ชม อุ้ย มันจะพังมันจะโอเคโอเคโอเคตรงนี้นะไม่รู้ว่ามันจะพังหรือเปล่านะ มันเหมือนเกมเนี่ย Build a Boat นะครับประมาณนั้นเลยทำนองเดียวกันเลยนะ โอเค ต่อไปจะเป็นเอ่อพวก อะไรนะที่หั่นใช่ไหม เฉีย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 ตำรวจตำรวจ Dang it bro Dang it โอเคมึงยังรอดนะครับยังรอดเอ้ยยังรอดไปยังรอดยังรอดนะครับท่านผู้ชม เออสัตว์สภาพกูดิเนี่ย มา โอ้ยโอ้ยโอ้ย Dang it bro Dang it โอเคมา ตอนนี้เอ่อ ผมไม่สามารถบังคับทิศทางบังคับได้ไหมวะได้แต่มันไม่ค่อยจะเสถียรโอ้ยโอ้ย เร็วเร็วเร็วไปเร็วไป จบแล้วใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมท่านผู้ชมจบแล้วเย้ จบแล้วเว้ย เหรอวะ ไม่รู้ดิท่านผู้ชมโอ้ยโอ้ยอย่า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 เด้งอย่าเด้งกลับอย่าเด้งกลับอย่าเด้งกลับ เวียนเอ้ยทำไมกูต้องมาสวยเออเออเออเอาเข้าไปเอาเข้าไป เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมผมต้องกลับไปที่เดิม ไม่น่าจะได้วะ ไม่น่าจะได้ท่านผู้ชมกูโดนกูโดนแล้วกูโดนแล้ว กูจะพังกูตายกูตายโอ้โหโอ้โหอย่าเลยอย่าเลยอย่าอย่าอยู่เลยครับท่านผู้ชมอย่าอยู่เลยกูคราวนี้ผมจะ นี่ไง fast small and fast grace for party เนี่ย very safe เนี่ยผมจะเอาอันนี้นะครับผมมันจะ safe เนี่ย โอเคไป เดี๋ยววางไว้ตรงไหนดีวะให้มันเป็นจุดที่แบบพอไอ้นี่ เอ่อไม่ไกลจากตรงนี้ ผมว่าตรงนี้แหละนะครับกำลังดี โอเคไปเราเอาอิฐ ไปก่อนนะครับผม ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เราจะเอามาใส่ไหมแบบว่ามันจะทนเรื่องการทนทานแต่ว่ากูดูแล้วอ่ะกูว่ากูดูแล้วน่าจะเกี่ยวอ่ะเออ โอเคไปครับค่อยๆต่อไปนะ ด้วยความชิวๆเนี่ยดูหน้ากู
Ten seconds later.
คุณผู้ชมอีกสิบวิอีกสิบวิไปไปรีบประกอบนะครับมันจะได้ถึง สักเออเท่าไหร่วะจะได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเร็วเร็วอีกห้าวิอีกห้าวิ มันมีเวลาจำกัดเวลาจำกัดนะครับ ไป เร็วเร็วอีกนิดเดียวนิดเดียว แจ็คอิดเออพร้อมแล้วนะครับไปเฮ้ยกูจะนั่งอะไรเนี่ยที่นั่งกู เฮ้ยไม่ใช่เออนี่แหละ ไปไปเริ่มครับเริ่ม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 เออโอเคโอเคสวยสวยนะครับสวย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 นะออกตัวโคตรอะไรนะโคตรบุดบุดบิวเลยเออกูไม่รู้ว่าภาษาไทยกูตกเออนั่นแหละโอเค ไปไปนะกูไม่พลิกคว่ำมันแต่ก่อนนะครับผม เห็นไหมปลอดภัยอย่างที่แม่บอกนะครับ very safe นะ โอเคแหละกูว่าเริ่มจะไม่ค่อย safe ละกูว่าเริ่มจะไม่ค่อย safe ละท่านผู้ชม กูว่าเริ่มจะไม่ค่อย safe ละจะไม่ค่อย safe แล้วโอ้ยเหี้ยเปิดมาโดนแล้วกู <coughs> โอ้ยไอ้เหี้ย <coughs> ไปไปกันต่อนะครับไปทางไหนดีท่านผู้ชม ผมว่าไปทางเดิมอ่ะจะดีสุดนะครับ บอกว่า ไอ้เหี้ยไปข้างบนแล้วจะได้อะไรไม่รู้อ่ะท่านผู้ชม โอเค เอ้ยน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งเออโอเคโอเคนะต้องฝึก skill drift เว้ยมันก็ไม่ต่างกันนะถ้ากูไปข้างบนเออโอเค ไป ถือว่าค่อนข้างบังคับง่ายกว่าแต่ก่อนนะครับเห็นไหม safe safe กับการบังคับกูนี่แหละนะครับแต่ถ้าโดนอะไรไปต่างๆกูไม่รู้ว่าจะกูไม่รับประกันว่ามันจะ safe นะครับผม เอ้ย perfect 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 timing เอ้ยจังหวะได้เลยโอเคไปนะไปไปไปกันต่อไปกันต่อ โอ้เชียร์แล้วไงเอ้ยได้ได้ทำ perfect อยู่ perfect อยู่นะครับ ไปพุ่งด้วยความเร็วนะครับ เออนี่อย่างนี้แหละเออโอ้ยอย่าอย่าอย่าพลิกอย่าอย่าอย่าตกอย่างนี้อย่าตกอย่างนี้ไม่โอเคนะครับไม่ตลกนะครับ ฮึบเออ dang it bro dang it dang it กูจะเข้าโอ้ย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 เฮียเฮียเฮียโอ้ยโอ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านผู้ชมกูโดนแล้วกูโดนแล้วท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยพลิกขึ้นมาดิไอ้ dang it bro dang it โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียเฮียเฮียเออ เอาเข้าไปครับมันบอกว่า very safe safe จริงๆเนี่ยไอ้เหี้ยมึงดูดิสภาพ โอ้เชี่ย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  อ่า dang it bro dang it แล้วอันนี้มันท่านผู้ชม เฮ้ยเอ้าเอ้าเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย what the อะไรเนี่ยผมเพิ่งผ่านแบบเพิ่งผ่านโซนแรก ท่านผู้ชมผมเพิ่งผ่านโซนแรกกับ แบบนี้นะครับ คือโซนแรกก็เล่นสกูจะตายแล้วนะครับเออโอเคมาทางนี้แหละผมชอบนะครับไอชอบอย่างนี้นะ เชียร์นะครับไม่ชอบเลยอย่างนี้ไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลยเหี้ย แจ้ง โอเค ไปค่อยๆผ่านนะครับมันจะไม่ใช่ปัญหาว่าถ้าเรือบังคับง่ายแต่บังคับยากนะครับผม เออ ปัญหาคือบังคับยาก โอเคไปนะไปต่อไปต่อ เอออย่าชนลูกระเบิดอย่าชนเออ โอเคสวยสวยสวย อ่าเห็นไหม easy ว่ะพะโซนนี้เนี่ยเออโซนนี้มันง่ายกว่าแต่ก่อนนะมั้ง ไม่รู้ดิเหี้ย what the เออผ่านนะผ่านนะเออผ่านโอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมหัวกูจุ่มดินหนีเนี่ย เออ อ๋ออ๋อท่านผู้ชมท่านผู้ชมเอาเอาเข้าไปใหญ่แล้วเอาเข้าไปใหญ่แล้ว โอเคดูเหมือนว่าน่าจะผ่านไปง่ายอยู่แล้วมั้ง คือเรือผมยังอยู่รอดนะครับผมถ้าผมบังคับดีๆโอเคไม่น่าจะอยู่รอดแล้วแหละครับกูบังคับไม่ค่อยดีอะไรเมื่อกี้
One hour later.
อู้ ลูกน้อยหนาไอ้เหี้ยน้อยหนา แม่ง วายนูบทำอะไรกูไม่ได้หรอกนะครับผม นะกากกากกากโอเคไป เฮ้ยระเบิดระ แจ้งอิด bro กูตายระเบิดอันเดียว headshot กูเลยมาโอเคนะปิดคลิปปิดคลิปนะโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับด้วยความที่กูหาคอนเทนต์ไม่เจอนะแล้วก็มันมีแบบเดียวที่เล่นแล้วมันดู casual ดีนะมันดูเล่นแล้วสนุกเพลินๆไปได้ดีนะไม่ต้องซีเรียสเหมือนแนวสงครามหรือจิตตกเหมือนพวกแนว horror นะโอเคไปสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดที่ใหม่สำหรับวันนี้ไปนะจ๊ะบ๊ายบาย see ya เจอกันเจอกันที่ใหม่ครับผมแล้วก็ขอบคุณสำหรับ หนึ่งพัน sub นะครับโอเคบ๊ายบายเจอกันครับผม